สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่ โอ้ผมอะไรเนี่ย <laughs> มีความเสี่ยงนะฮะสงสัยอยากโดนตัดนะฮะ สวัสดีวันที่10เท่าไหร่หรอ19ป่ะ19 ตุลาคมนะโอ้ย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  สวัสดีวันที่19นะฮะก็เป็นวันดีนะฮะเป็นวันเลข9แต่สำหรับเราก็นอนอยู่ห้องตามสบายนะฮะ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่จะไม่มีการเรียนอะไรเพิ่มเติมเด็ดขาดเพราะว่าเมื่อวานเกิดเหตุการณ์ที่ปวดหัวมากๆแล้วก็ ไม่สามารถเรียนอะไรได้เลยอะไรเงี้ย คือมันปวดถึงขั้นนั้นเลยก็เลยว่า วันนี้ก็เลยต้องขอหยุดเรียนก่อนนอนพักสบายๆไปก่อน <laughs> ก่อนที่ตัวเองจะปวดหัวไปมากกว่านี้มันไม่ไหวจริงๆเว้ยมันไม่ไหวแล้วเว้ย <sighs> วันนี้ก็เป็นวันที่ปิดเทอม1วันนะฮะก็ ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่คิดจะไปไหนด้วยถึงน้ำจะลดแล้ว ก็ไม่รู้จะไปไหนนอนอยู่ห้องนี่แหละ safe zone ที่ดีนะฮะ จะเริ่มแหบแล้วไม่ก็ขอตัวนะฮะ สวัสดียามเย็นนะฮะ ขอเบาๆนะฮะตอนนี้มันดึกแล้ว ก็วันนี้ก็เป็นวันที่19ที่สดใสนะฮะนอนทั้งวัน <laughs> นอนทั้งวันจริงๆ ตอนนี้ดึกแล้วประมาณ3 ทุ่มกว่าก็ ไปหาคัน3 ทุ่มกว่าแล้วก็ยังไม่นอนนะฮะ ยังไม่นอนจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่นอนยังไม่ง่วงเลย <laughs> ยังไม่ง่วงจริงๆ ก็ นะฮะ แผนของวันนี้ก็คือนอนทั้งวันก็คือนอนจริงๆ จริงๆแล้วก็จริงๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆตอนนี้เขาก็กำลังคุยกัน ว่าจะไปซ้อมละครที่วันไหนดี แต่เราไม่อยากไปซ้อมเลยเราหมด passion ไปตั้งนานแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรจะไปซ้อมมาขี้เกียจ ไม่ได้เราจะขี้เกียจไม่ได้ไม่งั้นเราจะเรียนไม่จบ เรียนให้จบ เราต้องเรียนให้จบไม่ได้ ต้องเรียนให้จบเราต้องไปให้ได้ งั้นก็จบแค่นี้แล้วกันเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากนอนกับนอน บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้